อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับที่สิบห้าเอ้ยสิบสี่หรือสิบห้าขออภัยครับ วันจันทร์ที่สิบสี่นะครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงฝนตกหนักมากเลยครับเพิ่งหยุดเนี่ย เพิ่งเลยไปแต่ไม่รู้จะวนกลับมาอีกเปล่านะรอบเลยนะครับเพิ่งเปิดฟ้าเพิ่งเปิดแต่กี้ นะครับเพิ่งเพิ่งจะรอดตะกี้นะครับโอ้โหลงแรงแรงอย่างแรงเลยนะครับแรงแบบแรงกระหน่ำเลยนะครับก็น้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ยคือตรงเนี้ยมันน้ำทะเลมันหนุนอยู่แล้วไงน้ำมันจะปริ่มคลองอย่างนี้เลยตรงนั้นเนี่ยน้ำมันจะปริ่มพอฝนตกหน่อยก็จะท่วม แต่ว่า ตรงน้ำบางโตก็จะสูงน้ำก็จะระบายลงเร็วแต่ว่าพอหนักมากๆก็เอาเรื่องเหมือนกันนะก็ก็ท่วมเหมือนกัน นะครับอ่ะ ก็ อ๋อนี่นี่จะนำเสนออันนี้อันนี้นี่ สี่ต้นพัน สี่ต้นพันยังมีอยู่ อีกอีกกี่ต้นอีกสิบต้นได้มั้งอีกสิบต้นได้มั้งครับนี่นะครับก็ลูกค้าทยอยทยอยรับไปแล้วนะ สี่ต้นพันนะใครจะรับสี่ต้นพันทักมาทักมานะครับเดี๋ยวบางโตจะจัดให้นะครับมีอีกประมาณสิบกว่าต้นแหละหรือใครที่แบบว่าอยากเลือกต้นก็เดี๋ยวทักมาทักมาบอกถามบางโตเลยนะครับบางโตจดไว้นะครับบางโตจดไว้ว่าต้นไหนยังอยู่ นะครับสี่ต้นพันสี่ต้นพันนะครับทักมาได้เลยทักมาได้เลยสี่ต้นพันค่าส่งร้อยเดียวนะ สี่ต้นพันค่าส่งร้อยเดียวนะครับแปดต้นก็สองพันค่าส่งสองร้อยเนาะคือสี่ต้นพันมันถูกมากไม้ไซส์จานอย่างนี้สี่ต้นพันนี่ถูกมากนะครับใครสนใจทักทายมาเลยอยู่ รู้สึกจะ มีอยู่หนึ่งสองสามอะไรเนี่ยแหละครับหนึ่งสองสามแล้วก็ แล้วก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรเนี่ยครับเนี่ยอยู่อีกสิบต้น เอาอย่างนี้ใครรับสิบต้นเนี่ยขอสองพันห้าใครรับสิบต้นมันมีอยู่สิบกว่าต้นแหละใครรับสิบต้นบางโตขอสองพันห้าบางโตส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะสิบต้นนะสิบต้นขอสองพันห้าบางโตส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีเอาอย่างนี้บางโตจะได้ปิดการขายจะได้ปิดการขายเลยนะครับนะครับก็สี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับสี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยใครรับสิบต้น นะครับใครรับสิบต้นเนี่ยบางโตขอแค่สองพันห้าบางโตส่งให้ อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะอันนี้นะ ใครชอบทักมาแล้วก็อันนี้ไม้ไซส์กระถางขึ้นแปดนิ้วแล้ว <laughs> เนี่ย เห็นเปล่าหกนิ้วขึ้นแปดนิ้วก็เต็มแปดนิ้วนะครับไม้มันใหญ่จริงบางโตสงสารเขาสงสารเพราะว่าไม้มันอยู่ในกระถางเล็กอ่ะต้นมันใหญ่เนี่ยต้นมันใหญ่เนี่ย ต้นมันใหญ่จริงบางโตไม่ได้พูดโม้บางโตไม่ได้คุยโม้โอ้อวดว่าของตัวเองมันใหญ่มันอะไรหรอกอืมเนี่ยพอขึ้นแปดนิ้วก็เต็มแปดนิ้วอีกนะครับอย่างแต่อย่างเนี้ยมันยังแบบมีที่ให้ทำมาหากินมีอะไรบ้างไงถ้าหากเป็นอย่างเมื่อตอนที่มันเป็นที่เขาเป็นหกนิ้วอยู่โอ้โห ไม่มีที่จะอยู่เลยเครื่องปลูกแทบจะไม่มีเลยมีแต่โขดเต็มกระถางเลยนะครับเพราะงั้นไม้บางโตใหญ่จริงนี่มีลูกค้ารับไปแล้วนะมีลูกค้าไปรับแล้วสามสิบต้น สองพัน นะส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีเนี่ยยังมีอีกเนี่ยเดี๋ยวบางโตนับให้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดนะฮะแปด แปดแปดแปดสองหกแปดสามยี่สิบแปดสี่แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าหกแปดแปด มีอีกแปดสิบต้นแปดสิบห้าต้นไปแล้วสามสิบก็เหลืออีกห้าสิบต้น นะครับคือบางโตจะปล่อยให้หมดแล้วบางโตก็จะเอาไม้ใหม่มานะครับบางโตไม่เอามาไว้เยอะๆแล้วเพราะว่าที่มันเต็มเนี่ยที่มันเต็มเอามาเยอะๆไม่ได้ นะครับเอามาเยอะๆแล้วมันวางเบียดกันเกินไปไม้เสียหายนะครับไม้วางเบียดกันมากไม่ดีนะครับไม้จะไม้จะทรงไม่สวยอ่ะบางโตก็ขอวางแบบประมาณประมาณนึงไม่เบียดกันเยอะเนี่ยเห็นไหม นี่แปดนิ้วที่ขึ้นมาไว้นี่นะครับก็สามสิบต้น สองพัน เหมือนเดิมครับนี่ ใหญ่ๆสวยๆสามสิบต้น สองพัน เหมือนเดิมนี่ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีสั่งมาเลยเจ็ดต้นพันนะเจ็ดต้นพันส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีนะ นี่ดูโขดใหญ่ๆสวยๆนี่เห็นเห็นอยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วดูมันเล็กใช่ไหมดูแบบว่ามันจะใหญ่จริงเหรอนี่เอาขึ้นกระถางแปดนิ้วก็ใหญ่เต็มแปดนิ้วเนี่ยไม้มันโตโขดมันใหญ่จริงไอกระถางมันบีบไว้ นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใครที่ยังไม่มั่นใจมันไม่ไม่มั่นใจชวนชมบางโตมั่นใจเหอะนะครับว่าของบางโตไม่ได้โม้ ไม่นะครับไม่ได้ขี้คุยขี้โม้ไม่ได้พูดจาอะไรตะกับโบสไม่ใช่โอ้อวดภาษาอาหรับนะตะกับโบสแปลว่าโอ้อวดหรือพูดเกินจริง ไม่บางโตจะไม่เลยการค้าของบางโตนี่เป็นการค้าที่อิงกับแนวทางของอัลอิสลามนะครับเพราะว่าถ้าบางโตทำการค้าไม่อิงกับแนวทางหลักศาสนานี่ชิบหายเจ๊งทุกวันนี้ขนาดอิงแนวทางยังแย่เลยนะครับเพราะว่า เอ่อคู่แข่งเยอะคู่แข่งเยอะขึ้นแล้วก็เขาขายดั้มราคากัน มากขึ้นแล้วก็ อีกอย่างนึงคือแบบ เอ่อด้วยด้วยฤดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยและช่วงใกล้ปีใหม่และช่วงแบบเปิดเทอมก็ฝากท่านลูกค้าเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์ช่วยสั่งต้นไม้บางโตด้วยนะครับนี่ยังมีอีกนะสามสิบต้นแค่ สองพัน ส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีหรือว่าสิบต้นเจ็ดร้อยส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีเนี่ยพอขึ้นแปดนิ้วแล้วรู้สึกได้เลยใช่ไหมว่ามันใหญ่จริงเนี่ยก็คือไอ้หกนิ้วที่เห็นเห็นกันตอนนั้นแหละนะครับเนี่ยบางโตไม่โกหกนะครับเนี่ยก็คือไอ้หกนิ้วที่เห็นกันตอนนั้นแหละที่ดูแล้วมันเล็กๆอ่ะไม่ใช่เพราะว่ากระถางมันเล็ก นะครับพอขึ้นกระถางแปดนิ้วก็ใหญ่แปดนิ้วเลยเพราะว่าไม้มันใหญ่อยู่แล้ว นะครับแล้วก็มี เนี่ย สี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่ง สิบต้นมีอยู่อีกสิบกว่าต้นใครรับสิบต้นก็ขอสองพันห้านะครับนี่ตอนแรกบางโตว่าจะลงขายไม้ต้นละห้าร้อยที่ต้นในกระถางสองปี๊บอะ ฝนทำท่าทำท่าบางโตก็เลยแบบไม่มั่นใจกลัวลงลงขายแล้วก็ เดี๋ยวไม่ได้ขายอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูแน่นอนก่อนรอดูแน่นอนแต่ใครจะสั่งก่อนก็ได้นะนี่บางโตจะพามาดูนี่ เมื่อวานก็ดูแล้วเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูดูดูเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยทำไมร้านบางโตถึงไม่ค่อยมีแมลงไม่ค่อยมีหนอนเนี่ยดูดิ นะยี่สิบสามสิบตัวเนี่ยบินหาหนอนบินหาอะไรเนี่ยคือธรรมชาติไม้บางโตจะอิงกับธรรมชาติเพราะนั้นวางใจได้ครับว่า บังโตไม่ใช้สารเคมีอ่ะไม่ใช้เพราะว่าบังโตถือว่านกอยู่นกมีนก แล้วบังโตก็ต้องสูดต้องดมแค่ควันรถบนถนนก็แย่แล้วนะครับต้องเอาสารเคมีอีกเหรอไม่ไหวไม่ไหว นะครับเนี่ย ขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยใครจะเอาเนี่ยต้นละห้าร้อยนะครับส่งแปดสิบเนี่ยใหญ่มาก นี่ต้นนี้สวยมากใครชอบเนี่ย นี่นี่นี่ก็ใหญ่ นี่ต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบเนี่ย นี่ นี่มีอยู่ยี่สิบ สิบต้น สิบอ่าห้าห้าต้นเท่าไหร่ ใครรับหกต้นบางโตส่งฟรีดีกว่า ขอยอดทั้งสามพัน เพราะว่าต้นมันใหญ่มากเพราะว่าค่าส่งก็ต้อง โอ้โห ถ้าหกต้นนี่ต้องส่งที่เมกเพสนะอันนี้คือบางโตจะส่งที่เมกเพสนะถ้ารับหกต้นหกต้นสามพันบางโตส่งที่เมกเพสนะเดี๋ยวดูก่อนถ้าน้ำหนักมันเกิน เกินอยู่แล้วแหละยี่สิบโลอ่ะเกินเกินเกิน อี เอ็ม เอส อยู่แล้วแหละนะครับเพราะต้นนึงมันต้องหักห้าหกโลอ่ะ นะครับ ก็สามสิบต้นบางโตส่งที่เมกเพสนะเป็นเป็นไม้ใหญ่ไป อ่าไม่ใช่หกต้นหกต้นสามพันบางโตส่งที่เมกเพสฟรีเลยค่าส่งก็สี่ห้าร้อย นะครับก็เนี่ยต้นเดียวก็ห้าร้อยโอ้โหต้นใหญ่ต้นใหญ่แบบไซส์อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยว นี่ต้นใหญ่ไซส์อย่างนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยต้นไซส์พวกนี้ทั้งนั้นนะเนี่ยแต่เนี่ยกิ่งกิ่งมันเสียบครบนะฮะอันนี้มันกิ่งเสียบไม่ครบขาด นะครับก็เอาทรงไว้ก่อนแล้วกันแล้วไปตัดทดเอาก็คือเนี่ยกิ่งจะแบบ ไม่ครบไม่ครบทุกกิ่งอ่ะ นะครับ ก็เนี่ย ใครสั่งหกต้นก็สามพันส่งฟรีแล้ว นะครับสิบต้นห้าพัน สิบต้นห้าพันอืมเฮ้ยไม่ใช่สิบต้นห้าห้ายี่ห้า เฮ้ยไม่ใช่ดิเออต้นละห้าร้อยสิบต้นก็ห้าพันเออถูกละสิบต้นห้าพันแถมต้น เออสิบต้นห้าพันแถมต้นส่งฟรีด้วย นะครับ มันมีอยู่ยี่สิบต้นใครเอายี่สิบต้นบางโตขอแปดพัน อ่าบางโตขอแปดพันเนี่ยยี่สิบต้นหนุนมีตรงนู้นอีกยังไม่ได้ถอน นะครับยี่สิบต้นขอแปดพันบางโตส่งฟรีด้วยนะครับเนี่ยใครจะเอาแล้วไม่ไม่ผิดหวังถ้าลูกค้าไปหาซื้อตอแบบเนี้ยเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ ตอเท่าไหร่อ่ะเนี่ยเจ็ดแปดร้อยเนี่ยเนี่ยตอเท่าไหร่เนี่ย นะครับมีตอญี่ปุ่นด้วยนะมีตอญี่ปุ่นด้วยนะตอยักษ์ญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับนี่มันต้องขายถูกๆเลยขายแค่ห้าร้อย ต้นละห้าร้อยค่าส่งก็แปดสิบบาทนะครับค่าส่งเกินแน่นอนบางโตส่งแค่นี้แหละ นะครับขอแปดสิบบาทเนี่ยอย่าบางต้นกิ่งสวยๆเลยนะครับมีกิ่งไม่ติดอยู่กิ่งเดียวอย่างเงี้ยบางต้นก็ขายเหมานะครับเนี่ยสิบต้นสิบต้นขอห้าพันส่งฟรียี่สิบต้นขอแปดพันสิบต้นห้าพันส่งฟรีแถมหนึ่งอ่ายี่สิบต้นแปดพันส่งฟรี รับไปนะครับใครชอบทักมานะครับใครชอบต้นไหนอะไรแบบไหนทักมาเลย นะครับนี่สวยๆนี่มีเหมา มีกับเหมาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับเก้าต้นเก้าต้นขอสองพันห้านะครับนี่ไม้ปี๊บไม้ปี๊บที่เคยลงขายไว้ นะครับเก้าต้นขอสองพันห้านะใครสนใจทักทายมาเก้าต้นขอสองพันห้าแล้วก็มีตรงนู้น ตรงนู้น เอ้ยแปดต้นดิแปดแปดต้นใช่ไหมสามสามต้นพัน อ่าแปดต้นขอสองพันห้าขออภัยไม้ปี๊บแล้วไม้ครึ่งปี๊บนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นนี้ขอสองพัน เจ็ดต้นนี้ขอสองพัน เนี่ย ใครชอบทักมาเจ็ดต้นนี้ขอสองพัน โอ้สวยๆใหญ่ๆ สวยๆใหญ่ๆเจ็ดต้นขอสองพันไอ้เก้าต้นขอไอ้แปดต้นขอสองพันห้าขอค่าส่งร้อยเดียว เจ็ดต้นขอสองพันขอค่าส่งร้อยเดียวนะครับแล้วก็มีไม้เนี่ยไม้ปี๊บไม้ใช้กระถางหนึ่งปี๊บเนี่ยสามต้นสามต้นพันโอ้แต่ละต้นจะเอาลายต้นก็ได้เนี่ยต้นละห้าร้อยเด้อเนี่ยสวยๆเลยนะครับเนี่ยฝนตกก็เป็นอย่างนี้แหละ ดอกก็อย่างนี้หน่อยโอ้โหฝนมันแรง เนี่ย ลายต้นก็ต้นละห้าร้อยเนี่ยแคปหน้าจอมาเลยนี่ชุดที่หกเนี่ยต้นชุดที่หกนี่สวยมากเลย นี่นี่นี่ ดอกใหญ่ไหมนี่สวยมากเลยชมพูผีเสื้อ เป็นไง ดอกให้ดอกนี้เลยนี่ สวยๆนี่ก็สวยนี่ เนี่ยชุดที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยต้นสวยดอกสวยเนี่ย สวยมากนี่ชุดที่เจ็ด อันนี้ชุดที่อะไหรอันนี้ชุดที่เจ็ดเนี่ย ชุดที่เจ็ดเนี่ยม่วงดำ ที่เจ็ดชุดที่เจ็ดชุดที่เจ็ดเนี่ยนะครับสวยๆ สามต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งหกต้นสองพัน ค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับอืมมีสี่ชุดมีสี่ชุดก็สี่ชุดก็ สี่พันสี่ชุดสี่พัน ส่งฟรีนะสี่ชุดนี้ใครรับสี่ชุดนี้สี่พันส่งฟรีเลย นะครับใหญ่ๆสวยๆนะครับนี่เพชรหน้าวังนี่ เอ่อบางบางวิทยารับไปแล้วนะครับบางซอยแล้วรับไปแล้วเนี่ย ดูสิให้ดอกสวยมากกิ่งก้านทรงนี่สมบูรณ์มากนะครับไม้สมบูรณ์ ขอแค่ต้นละพันห้าเองครับอยู่ในกระถางสองปี๊บมังกรทองนะ ขอแค่นี้บางตัวยังไม่ได้ยกโขดโชว์นะให้มันใหญ่เบ่งเนี่ยเพราะดอกกำลังมาโอ้โหสีน่ากลัวจังเลย สีฝนน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ด้านฝั่งตะวันออกของกรุงเทพนี่เต็มๆเนื้อเนื้อเน้นๆเลย นะครับใครชอบ พิษหน้าวังไม้สวยๆไม้อลังการไม้ใหญ่ๆทักมาเด้อสวยจริงเนี่ยสวยจริงเนี่ย นะครับพันห้าค่าส่งร้อยเดียวขายไม่แพงเนี่ย พันห้าค่าส่งร้อยเดียวจริงๆมันขึ้นกระถางสองปี๊บอย่างเงี้ยมันต้องอัพราคาแล้วนะครับบางยังบางโตยังไม่อัพมีหกเจ็ดต้นนู้นแหละบางโตจะขายบางโตขายสองพันนะเพราะมันใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่านี่เท่านึงไง อะไร เปล่า อันไหนเนี่ย สิบเอ็ดสิบเอ็ดขึ้นเป็นกระถางจานใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับเนี่ยใครชอบต้นไหนอะไรยังไงทักทายมาเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ